บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัณเมสุตังเอกังสมัยยาพคกวาัสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคณสัตถงปจามเตหิภิขุสเตหิสปเปเหว,วะอราหันเตหิทัสหิจะโนกทาตูหิเทวตาเโยโพเยนะสันนิปติตาหนติพะควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะ อาะโขจตุนังสตราวาสการยิยานางเทวานางเอตถาโศสิอะยังโขพระควาสเกสุวิหรารติกับิในวัตุสมิกมหาวเนมหตาพิคุสังเกตสัตถิงปัมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอราหันเตหิทัสสหิจะโดปทาตูหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติพระควาต่างทศนายยกพิกุสังคันจะยันนูณะมยังปิเยณะพระควา เตนุประสังกเมยามาอุปะสังกมิตตวาภควะโตสันติเกปจเจกคาถาภาเสยามาติอาตะโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพละวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยาปสาลิตังวาพาหังสัมิเชยยะเอวะเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัะโขตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตโขอเอกาเทวตาภะวตโตสันตินเยอีมังคาทานะภาสิ มหาสมโยปวนาสวิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมมสมมยังทักิตาเยวะอปรลาชิตสังคันติอัตโขอัปรลาเทวตาปะควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิตัตระพิกโวสมาถังสุจิตังอัตโนปุชุกะมะกังสุสาระทีวะเนตานิขะเหตาวาอินทาริยานิลขันติปันธิตาตอ อาตโคอัปปาราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเชวตาวาขีลังเชวตาวาปรีคังอินทะีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันตินสุทธาวิมะลา,าจักุมะตาสุทันตาสุสุนาคาเตอาตอาโคอัปปาราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรารณังคาตาเสณเตขมิสันติอาปายภูมิงปหายะมารุสังเทหังเทวกายังร,ริปุเรสันติติ อาทะโคปะคะวาพิคูอามันเตสิเยปุเยนะพิกเวทัสสุลุคธาตูสุเทวตาสันนิปติตาวนติสถาคตังทัศนายะพิคูสังคัญจะเยปิเตพิกเว,เวไอเหสูงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิป,ปะคะวันตานัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหสุมือยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิกาเวภวิสันติอะนาคตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัปปิพระกวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภรวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกาเว เทวกายานานดามานิตังสุนาาสาทุังมานัสสิกโลธาภา,าสิสามิตเอวังพันเตติโกเตภิกูพระควะโตปัจจโสสุงพระควาวเอตาทะโวจาสิโลกมนุตกสามิยัาภุมมา,าทัสสิตายสิตาคินิขะพระลังพะหิตตาสมาหิตาปุกตุสีหวะวัสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมานัสสาสุธา วิปสัสสนนวนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตาวะาเมกาปิระวตเวตโตาอามันตนยิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตปิชานาทพิกโวเตจะอาตธรรมะกลุสุตตะวพุทธาสะาาสานาังเตสปะตุระหุญานังอามนุานาาสานัทสนังอัเปเกสัตตมัทักขุงสหัสสังอาาัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสานัองอามนุสาอามนุสานมัตถาสูงอัปเปเกนันตมัตทักขุง ทิสาสพากุตาอัหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักกิตวาณจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกสาสะเนระเตเทะกายะอภิกันตาเตวิชาราตพิกโวะเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปุัสโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมิมากาปิลวัตวา อิทิมโตชุติมโตนังมันโตเนศสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนางสาวิติงวะนังชะสะหัสสาเหมาวตายกขานานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมนโตนังมันโตยัศสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนางสาวิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษุภูิกูขุนังสามิติงวะนังอิเจเตโสและสาสะหัสสายขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษุภูิกูขุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษุภูิกูขุนังสามิติงวะนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลัสสติเวสังปิญโยนางสัตตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหฮิโกโสปาคสามิติงว่านังปุริมันจติสังราชาทตาลโถปัสสติคันทพานังอาทิปติมหาราชายสสีโสปุตาปีตัสพาหวอินทนามามหาภรลาอินทิมโตสุติมโตวนาวนโตยสสิโนโมธานาพิกาโมพิกูนังสามิติงว่านัง ทักขินันจัดทสังราชาวิรุณโโตปัสสาสติกุม,มาาาาาพโโันธานางอาธิปติมหาราชาัาสิศิโสมุตตาปิตสาภะโภวีพัฒนามามหาพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตนวนาบันโตญา,าสิศรีนโมธมรมนาภิกามุพภิขูงนางสามิติงว่นาง ปัชมันจติสังราชาวิรูปรโขโภปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทนามามหาภะลาอิทิมันโตชุติตมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสาม,มิติงวะนงัง อุตลันจัติสังราชาโกเวโลตปัะสาสติยาขานางอธิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพระลาอิทิมัโตชุติมัโตวนาวันโต,นต,นตยาสสิโนโมโทามาภิกามุภิกูนังสาวิติงวันัง อุลิมะทิสังทัตตาโททักิีเนดะวิลุหะโกปชิเมณะว,วิลุปะโขกุเวโลอ,อุตตะโทิสังจัตตาโนเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิเลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนการเสโธจะกิน,นุปมันทุนิมันทุจปานาโทโอปัญโยจะเทวสูตโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโหนะโรลา ชาชโนสโสโออาคูปัญจสิโคเจวติมะโลสุริยะวัชาสาเอเตจันเย,ยจรา,าชาโนคันทัาสหรา,าชุพิโมธมานาอภิกามุพิขูนาสามิติงวะนังอาถาคูนาสภานาคาเวสาราสหาตัชกากัมพระลัตตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามมนาทตลาลัทธาจะอาคูนาคายาส,สิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสะสามิติงวะนัง ยีนาครา,าเชสหัสสาคัลติกทิพปาติชาปะคิวิสุทธจักหูเวหายสาเตวัมัชปปตะตจิตตะลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตธานาครา,าชาณมาสิสุปันนโตเขมมะมะกสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุบะวะหยันตานาคสุปันนาสารณะมาังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสบุตังอสุลาสิตาพาตาโลวาสวัสเสเต อิทิมโตเนศส,สสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขาสาเวปจิติสุจิตตเวปจิติสุจิติจะปะหาลาโทนบุตีสหสตัญจะอริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนาหิตวาพระเิงเศนังลาหุพัทธบุปาคับุงสมโยธานิพัทันเตภิกูนังสัมติงเนัาอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วาโยตถาคัมูวัลุนาวัลุนาเทวาสวโสโมจายัสสาสหาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสาสิโนทัเสเตทัสสทากายาสาพเพนานันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวน,นตัวโตญัสาสิโนโมทัมานารภิกขะโมภิกขุนังสามิติงวะนัง เวณทูจะเทวาสหีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตากขัดตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโุสโกปาคะปุรินทะโทท่าเสตทสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวนาวมโตยสสศิโนโมธานาภิกาโมภิกขนังสามิติงวะนัง อัาคูสหูเทวาชะละมามคีสิขาลิวะอัลิจจกาจะโลชาจะอุม,มาปุพะลิภาสิโนวลรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชากาสูเลยะรุจิลาอาคูอาคูาควาสะวะเนสิโนทักษเสเตทเัศธากายาสเพนานาัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโต,นะน,ตนัมมโตเนสสิโนโมธมานาอภิกรรมุทิภูนางสามิติงวะนาง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตามาคิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาาคูหัะลโยเทวาเยจจโนโหิตตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยายัสาสิโนทัศเสเตทัศถ,ถากายาสาเพนะนัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัวมโตยัสาสิโนโมธานาภิกรมุมภิขุนังสามิติงวะนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตะขยะหาปาโมขาอาคูเทมาวิจักขธามตาหาละคชามิสกาจะยัสสิโนธนยางอาคาปะชุมโนโยทิสาอภิวสติทัศเตทัสธากายาสะเพนานัตตะวานิโนอิทิมัโตสุติมโตนัมนโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุพิกูนังสามิติงวะนัง เคมียาตุศิายามากตกาจะยสสิโนลพิตการามะเศถาโชตินามาจาสวรนิมานราชิโนอาคูอาถาคูปาริมิตาท่าเศเตทาสัาการยาสเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวรนณมันโตยสสิโนโมทามนาธิการุทธิภูนางสามิติงวะดนัง สัทเถเตเทวะนิกายาสเพนานัตตวัน,นิโนโนามันนะวเยนะอาคารจุนเยจันเยสัทิสาสหวุธชาติมขีลังโอคดินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะรลังนาคันจังทังวะอาสิตาติตังสุพัม,มาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหสนันงกุมาโลติโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนงัง สหัสภัมโนกานังมหาปัมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมัโตพิสมากายโยยะสสิโทททสทะเสตธาอิสลาอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจมชัชโตอาคาหาริโตปนิวานิโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภัพมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกนัหาสะมันทิยังเอทะคันหตถะพันทตถะลาเคณะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวบุนจิตตะโกจิตนังอิติตัตถะมหาเสโนกนหักเสนังอเปสัญิบานินาตละมาหัดจะสลังกตวาระเพระวังยะถาปุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจ,จุฑาวติสังคุตโตอสย,ยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิดานะจักปุมาต,ตโตอามนตยิสัทธาสาวะเกศาสะเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาตทิทโรเตจะอาคัปปะมะกนิสุตมะพุทธศาัสสาะสัตนังวิตาลาเกหิปากามงุงเนสังโลมงปีกินจะยงสเพวิชิตสังฆามาพยาตีตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกตาเตชะเนสุตาเตสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหาหุนาปรมิตตุญญาธิกาลสะสพันตลายนิวารณะสมัตทัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัพพุทัสสะทวัติงสมหาปุริสลักขนานุภาเวนะอะศีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อจุตตะละสัตมังคลานุภาเวนะฉับพันนัลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปัลรมิตรานุภาเวนะทัศอุปปัลมิตรานุภาเวนะทัศปรมมาถัปปลมิตรานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยยธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติาาะะญ,ญานุภาเวนะชาลพิญานุภาเวนะจตุสัจญานานุภาเวนะทัสสะรยานานุภาเวนะ สัพพยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขานุภาเวนะสัพพะเบลิตานุภาเวนะละตัตยาสละนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโศภุปัทวะทุกขโทมณสสปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกาปาตุยหังสมิชันตุทีคายาตตุยหังโหตุสัตวสัชีเวนะสมัคิโกโหตุสัพพธา อากาสปปพัตวนะภูมิคังคาธ kh kh ở, มหาสมุทธาอา,าราก tomato, ักาเทวตาสัทาตุงเฮอนุรักขันตุพระวัตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสตีพวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสตีพวันตุเต ภาวัตุสัพพังขะลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสถทาโสถีพระวันตุเทนักขตยกคูตานังปาปะคหานิวาละนาปริตตานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยกภูตานังปาปะคหานิวาละนาปริตตานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยกภูตานังปาปะขะหานิวาละนาปริตตานุภาเวนะ อันตวาเตสังอุปัฏเวอตีตันานะวาคะเมยยัณปติกังเขอ,อนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตัมปะหินันตังอัปปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันอยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังคุปังตังวิทามะลุพะโลหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่กอนเงินไม่ข่อนแขนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนือง,องเนืองให้ปูโองเถิดอาเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามะละดังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้วามตายในวันพรุ่ง นหิโนสังครันเตณมหาเสเนณะมจุนาเพราะว่าความผัดเพลยนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาพิงอโหรัตตมะมทันทิตังตังเวพัเทกัลโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบยอง่อมเลือกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉชนี้แล ชลาธรรมโมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะโลงพลนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะโลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะโลงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววิดาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า จะต้องได้ผัดภาคจากของละของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรมมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิสามิกาลยาดังวาปาปะกังวาตัสทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิปพินหังปัจเวคิตัตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเธอ